ครับสวัสดีครับ ก็เช่นเคยครับผม ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนครับเราก็มานั่งเล่นอยู่กับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนี่แหละครับ มาเล่นกับช่างตาล ช่างกุ้ย ช่างกุ้ยเป็นไงบ้างรถ แรงขึ้นไหม
แรงครับ
แรงใช่ไหม
เที่ยวบ้านย่างกับออกไปสื่อก็
นี่ อาซีของ
แต้ม
ช่างกุ้ย
แต้ม
สุดจัดครับ
พี่แต้มกับพี่อ้วนอ้วนรู้จัก ต่อยกัน
ได้เรื่องอะไรคุยกันเนี่ย ได้เรื่องชุลฮุก
ชุลหุมเมื่อคืนครับ ครับผม
กินเหล้าด้วยกัน
ต่อยกันเอง
กินเหล้าด้วยกันต่อยกันเอง
ท้ายซอยเข้าโหด
โอ้ ไหนลูกพี่เองอ่ะ
ข้างในเลยครับ
วันวันไม่ทำไรได้นั่งกดแต่โทรศัพท์
ลูกพี่เดี๋ยวบอกว่าลูกพี่วันๆไม่ทำอะไรเลยนั่งกดแต่โทรศัพท์
โอ้ย โอ้ย
ถ่ายคลิปโชว์คลิป
โอ้ยเตะ โอ้ย
อาทิตย์ไม่ได้ชื่ออาทิตย์เจ้าของเดินถือแต่โทรศัพท์
เตะวะ
อาทิตย์เจ้าของเดินถือแต่โทรศัพท์
อะไร
คนนั้นถ่ายคนนี้
อะไรอะไรบนอะไร
ใช่ไหมกุ้ย
บนอะไร
กุ้ยถ่ายรูปคืนเลยกุ้ย
ไหน
อย่าถ่ายผมนะผมถ่ายคืนนะ
ไหนเดี๋ยว ไหนไปไหนอ่ะ
ไปอะไรไปไหน
ไปกลับบ้านแล้วบ่
ส่งแล้วมันโกรธให้อาจารย์ชายไม่ยอมดูแลมันเลย
โอ้ยจะดูแลอะไรคนมีงานมีการ
โอ้ยเวลาไปบ้านเขานี่เขาดูแลดีจน เวลาเขามาบ้านเราไม่เคยดูแลเขาเลย
ก็ คนมีงานมีการเนาะเมื่อวานก็ไปเจาะดิน
ก็รู้อยู่มีงาน
ก็เลยได้คอนเทนต์มา2คลิป
จะลอง้
โอ
พี่บ่าว
อันนี้ก็กดอีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้กดครับอันนี้ จะ อะไรอันนี้จะ
ตัดต่อเป็นคลิปสั้นคลิปเดียวแพลตฟอร์มไม่ได้ไปไหนหรอกว่าง
ตัดต่อครับผม ครับผมวันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนอยู่นี่แหละเด้อ
อยู่ทำไรอ่ะ
เดี๋ยวผมมีงานให้ช่วย
แล้วใครไปส่งอ่ะ
ไหน
ใครไปส่งมันอ่ะ
ผมจ้างให้รถไปส่ง
นี่ <laughs> มีการจ้างเนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ไปส่งบอ
ผมดูไปเหมือนกับพวกนั้นเป็นหนี้เขาอ่ะ
เดินสายถ่าย
ใช่ไหมเป็นนี่
แล้วมันขึ้นมา
ข้างล่างใช่ไหม
เจออยู่ที่หวังเจออยู่ไงเมื่อวาน
โอ้
คนไทยเป็นหนี้เขมร
พี่เจอยู่เมื่อวานเลย
เออ
สาวพี่อ่ะ
ใช่ น่าจะอย่างนั้นเลยสงสัยมันขึ้นมา
อืม
พวกเด็กช่างอ่ะน
เอาเงินเอาอะไรนี่แหละ
สงสัยเนาะ
ะ พี่เอ็มมันใส่เสื้อเด็ก
อาจจะขึ้นมาเอาเงินดอกอะไรแบบเนี้ย เออนี่วันที่เท่าไหร่แล้วนี่
วันนี้วันที่ 6ครับ
มันจะมีคน
5 5 5
วันนี้วันที่5
ครับ
สับตรงนี้อย่างสวยเลย
วันที่5
ทิ้งอ่ะ
วันที่5ผมไม่มีคลิปมีคลิปนะ
<laughs> เดี๋ยว ไม่ได้ผมถามเรื่องอื่น
เดี๋ยวถ่ายเสร็จเขาดูโทรศัพท์หน่อยเด้อ
หยุด ดูทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นมันปุ๊บเข้าแล้ว
อะไรเข้า
เออเดี๋ยวดูให้
โอ้
ตามเสร็จแล้วไปส่งเจ๊เลย
เอาเฮ้ย ไหนไหนไหนเอารถไหนมารื้อเร็ว มาเอารถไหนมารื้อมาเนี่ยคันนี้ก็ได้นี่
โอ้ย
มาเร็ว
เสร็จแล้วครับ
ช่างกุ้ยช่างกุ้ย โอ้ยดีกว่านั่งอยู่ว่างๆไง
ไม่มีงานครับ
เนี่ยเอาเนี่ยมารื้อนี่ เอามารื้อล้างโครงล้างเครื่องนี่
ไม่มีกำหนดสั่งครับ
โอ้ลูกพี่ก็ไม่สั่งงานลูกน้องเลยพี่สั่งน้อย
จะทำอะไรช่วงนี้ว่างดิ
นี่เอามอเตอร์ไซค์คันไหนก็ได้นี่มารื้อนี่
เสร็จหมดแล้วครับ
รื้อล้างให้มันสะอาดสะอาด เร็วเร็วเร็ว
ยกโครงรถกิโลมายกเครื่องรถกิโลมา
<laughs>
รื้อได้นะประกอบไม่ได้ไม่ประกอบนะ
เอา โอ้ย
ไม่
ไหวเลยแบบเนี้ย
คือรู้แล้วหรือรถใคร
หรือรถใครอ่ะ
หรือรถคนถ่ายคลิปนี่แหละ
ใช่ไหม รถมันไม่เป็นไรจะรื้อทำไม
รื้อล้าง
หรือล้าง
เอ๊ะจะมาขยันอะไรตอนนี้
แต่ไม่ประกอบ รื้ออย่างเดียว
โอ้ยว่างงานครับดูที่มา แค่สูบยางก็ต้องจับกันสองคนนะ
ต้องช่วยดูกัน 3 คนครับ
โอ้ ตายเลยอย่างนี้
นี่วิเคราะห์นี่แยกแยะ
ใช่ไหม
นี่วิจัย
โอ้ ดู
โคตรเก่ง
มารถคันไหนยางแตกหรือเครื่องจะพังมานี่ช่างว่างอยู่ ช่างว่างอยู่ ช่างอยากทำงานแล้ว
จัดอย่างแบบ
โอ้ยตายเลย
อะไรมันคือต้องช่วยกันดู 3-4 คนนะครับ
แค่สูบยางนี่
ทิ้งด้วยนะได้ด้วย
อันนี้แค่สูบยางนะนี่เนี่ย พากันอยู่กัน3 คนเลยนี่
นี่10แล้ว ยัง10อยู่
ก็มาเล่นครับว่างๆมาเล่นกับร้านทอมอเตอร์ครับ ทอมอเตอร์ก็ช่างกรุงนี่แหละครับก็ เลาะ กำแพงครับ แพงนี่ก็ วัดบ้านกรวดครับวัดหลวงปู่ผาด ก็ดำเนินการสร้างไปเรื่อยๆครับผม สร้างก็ เริ่มติดลงติดลาย ขูดบัวไปเรื่อยๆ ก็บางทีไอ ปีหน้าก็อาจจะ เริ่มลงสีหรือเปล่า ปีหน้าก็อาจจะเริ่มลงสีครับอาจจะทาสี ปีนี้ก็ติดลายไปก่อน
ของรถหนึ่ง
อ๋ออัดนี่นะ
นั่นแหละเอาจริงด้วย
เองไปถามมันจริงๆว่าเอาจริงไหมไม่มีคนฉีดเด้อ
เอาจริง แม่งเป็นคนอยาก
เมื่อวานก็ไปเจาะดินดูครับเจาะดินดูแต่น้ำมันเยอะ ต้องสูบน้ำออกถ้าสูบน้ำออกก็ขุดได้อยู่
ไปเอาเงินเลยเดี๋ยวขอให้
ก็เลย วันว่างๆครับ
วันว่างๆต้องเปลี่ยนโลดิ
วันว่างๆแล้วจะไปไหนจะพากันไปไหนปรึกษากัน
ว่าจะเปลี่ยนโลค่ะ
จะเปลี่ยนโลคันไหนอะ
อันนี้แหละ
คันอาซีนี่นะ
ไปรถเร็วให้ทีนะ
คันอาซีนี่จะเปลี่ยนโล
รอให้ที
แล้วเปลี่ยนโลแล้วมันจะวิ่งเร็วนี่วะ เคยเห็นแต่รถใส่สโลมันช้าเด็กกุ้ย กุ้ยเคยเห็นแต่รถใส่สโลมันช้าเด็กเองเปลี่ยนโลมันจะวิ่งไวนี่
โลมันจะเร็วนี่หรอ
มันจะเร็วนี่ เองต้องใส่ไฮ <laughs> เองอย่าใส่โลเองต้องใส่ไฮมันจะได้เร็วๆ <laughs> โอ้คน มีงานวิ่งก็วิ่งไป คนไม่มีงานก็อยู่ไป
อยากได้เลย
คนมีงานวิ่งเขาก็วิ่งไปครับ คนไม่มีงานก็จอด ก็ไม่เป็นไรครับ พอแต่อยู่ได้
อ๋อไอ้อาร์มนะ ที่เราสิทิ้งนี่นะ
ก่อนจะนิ่ง พี่ก็กลิ้งมาก่อน ฮะใช่ไหมตาล ก่อนจะนิ่งก็เคยกลิ้งมาก่อนเนาะ ไอคนมีงานก็วิ่งไปคนไม่มีงานก็จอดไป เราอย่าไปเดือดร้อนรถก็ไม่พังรถก็ไม่เสีย
ข้างบนอะไรครับผม
โอ้ บนนี่เครียด จัด
บ่นไปแล้ว
บนหน่อย เดี๋ยวขอติดตามคลิปต่อไปครับลำคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอ้ยให้เห็นหน้าช่างกรุงชัดๆหน่อย